สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเบญญาดา ชินประกอบเกิด รหัสนักศึกษา หกสี่หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์สองแปด สาขาการจัดการธุรกิจค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องต้นกำเนิดผงชาเขียวมัทฉะค่ะ เชิญชมได้เลยค่ะ การเข้ามาของชาในประเทศญี่ปุ่นนั้น เริ่มราวต้นสมัยเฮฮันในสมัยนั้น จีนและญี่ปุ่นเริ่มมีการติดต่อทางด้านศาสนาพุทธและวัฒนธรรมกันบ้างแล้ว นักบวชญี่ปุ่นได้เดินทางไปเป็นทูตเรียนรู้เรื่องต่างๆจากประเทศจีน รวมทั้งการศึกษาตัวยาสมุนไพรจากจีนอีกด้วย ชาจีนจึงเข้ามาในประเทศญี่ปุ่นเป็นครั้งแรก โดยพระสงฆ์นั่นเอง เริ่มจากนักบวชจากจังหวัดไอจิได้นำชาอัดแข็ง หรือต้องฝนกับหินก่อนแล้วจึงนำใส่น้ำร้อนจึงจะดื่มได้และเมล็ดชาจำนวนไม่มากเข้ามาที่ญี่ปุ่นก่อน เมื่อจักรพรรดิได้เข้ามาเยี่ยมพระที่วัด พระจึงชงชาใส่ถ้วยน้ำ <coughs> ถ้วยนำมาถวาย เมื่อองค์จักรพรรดิได้ดื่มชาก็เกิดความประทับใจในรสชาติ จึงสั่งให้นำเมล็ดชาไปปลูกที่สวนสมุนไพรภายในบริเวณราชวัง ชาได้แพร่หลายไปในแถบภูมิภาคคิงคิหรือเกียวโต แต่ความนิยมยังคงมีอยู่ในแต่เฉพาะกลุ่มชนชั้นสูงเท่านั้น ต่อมาในช่วงต้นสมัยคามาคุระ นักบวชในพุทธศาสนาเชน ได้นำเมล็ดชามาจากจีนเป็นจำนวนมากพร้อมกับกรรมวิธีการผลิตชากลับมาด้วย วิธีการผลิตดังกล่าวนั้นก็คือการนำใบชามาบดโดยครกหินที่ทำให้เกิดความร้อนน้อยที่สุด เพื่อรักษารสชาติและกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ไว้ ออกมาเป็นผงละเอียดเหมือนแป้ง หรือที่เราเรียกว่าผงมัทฉะนั่นเอง ซึ่งการทำผงมัทฉะนั้นใช้เวลานานกว่าจะได้ผงชาออกมาจำนวนหนึ่ง ราคาจึงสูงกว่าชาเขียวชนิดอื่นๆ และมีการวิธีชงชาที่ค่อนข้างพิเศษที่ต้องใช้แปรงชงชาในการตีตาให้ละลายก่อน ในสมัยนั้น มีการส่งเสริมการเพาะปลูกชาเพื่อใช้เป็นสมุนไพรให้แพร่หลายมากขึ้น และมีประโยคหนึ่งในหนังสือที่ท่านได้เขียนไว้ว่า ชาเป็นพื้นฐานทางจิตใจ และเป็นเครื่องมือแพทย์ที่ดีที่สุด ทำให้ชีวิตถูกเติมเต็มและมีความสมบูรณ์มากขึ้น จากนั้นก็เริ่มมีการค้นคว้าสรรพคุณของชา ที่ช่วยดับกระหายได้ ช่วยให้ระบบย่อยอาหารดีขึ้น และช่วยล้างพิษด้วยการขับสารพิษออกทางปัสสาวะอีกด้วย สมัยที่โชกุนมิ มินาโมโตะ ซาเนโมโตะ ทุกข์ทรมานจากการดื่มสุราอย่างหนัก ได้ลองดื่มชาและอาการของโชกุนก็หายไปในที่สุด ต่อมาเหล่านักบวชจึงเริ่มมีการเดินทางเพื่อออกเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับชาไปทั่วญี่ปุ่น จากนั้นชาจึงกลายมาเป็นส่วนหนึ่งพิธีกรรมบางอย่างและใช้เพื่อการรักษาโรค ในสมัยมุโระมาจิ เริ่มมีพิธีชงชาในแบบฉบับดั้งเดิมของญี่ปุ่นแล้วเรียกว่าชาโนยุ และในยุคนี้การชงชาเริ่มมีการผสมผสานทางด้านความคิด จิตวิญญาณ และการสร้างสรรค์ศิลปะในแบบธรรมชาติเข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว เริ่มมีการลงรายละเอียดในภาชนะที่ใช้ในพิธีชงชา รวมไปถึงการเสิร์ฟชาเขียวในร้านอาหารอีกด้วย การดื่มชาด้วยความเรียบง่ายและมีสมาธิในแบบของเซน จะช่วยให้จิตใจสามารถพัฒนาขึ้นได้อย่างสมบูรณ์ นักบวชจึงออกแบบห้องพิธีชงชาขนาดเล็ก เพื่อใช้สนับสนุนการชงชาอุดมคติของนิกายเชน หลังจากนั้นจึงเริ่มมีพิธีชงชาตามแบบฉบับญี่ปุ่นเกิดขึ้นอย่างที่เราเห็นกันทุกวันนี้ค่ะ แม้ว่าในสมัยยุคเอโดะพิธีชงชาและการดื่มชา เริ่มมีการขยายวงกว้างลงมาถึงชั้นชนชั้นล่างมากขึ้น แต่กระนั้นเมื่อถึงการเก็บเกี่ยวชาที่ดีที่สุดในช่วงแรกของปีก็ต้องส่งมอบให้กับชนชั้นซามูไรก่อน ส่วนชาที่ชาวบ้านดื่มกันจะเป็นชาที่เก็บเกี่ยวในครั้งต่อมา คุณภาพก็จะด้อยลงมานั่นเอง จนช่วงหลังๆ ได้มีการเผยแพร่และลดการแบ่งชนชั้นตามกาลเวลา ประเพณีชงชาจึงยังคงเป็นพิธีแพร่หลายสืบทอดต่อกันมาจนถึงทุกวันนี้ เพราะประเทศ ขออภัยค่ะ เพราะประเพณีชงชานอกจากจะช่วยฝึกสมาธิแล้วยังช่วยให้จิตใจสงบได้อยู่กับตัวเองมากขึ้น โรงเรียนในญี่ปุ่นบางแห่งมีการสอนประเพณีชงชาให้เด็กญี่ปุ่นด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ